สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูนะครับเลิศศักดิ์แจ่มคล้ายนะครับก็ได้ มีกิจกรรมนะอาสาทาสีทำความดีเพื่อพระหฤทัยนะซึ่งกิจกรรมนี้เราได้จัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่สี่แล้วนะครับซึ่งในทุกๆปีเราจะมีกิจกรรมอาสาทาสีทำความดีเพื่อพระหฤทัยกันนะครับโดยมีคณะผู้บริหารคณะครูแล้วก็นักเรียนนะครับแล้วก็จิตอาสานะครับที่จะมาร่วมกันนะรวมถึงผู้ปกครองด้วยนะวันนี้กิจกรรมของเราก็คือทาสีทางม้าลายทาสีทางจราจรเข้าออกของบริเวณโรงเรียนแล้วก็ ฟุตบาทของอาคารหนึ่งศตวรรษนะครับซึ่งวันนี้มีคุณครูและนักเรียนเข้าร่วมจำนวนหนึ่งร้อยกว่าคนเลยนะครับซึ่งผู้บริหารเองครูเองหรือว่านักเรียนเองก็มีหัวใจที่จะทำงานอาสาในครั้งนี้นะซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นวันปิดเทอมวันแรกด้วยแต่ว่าทุกคนก็ยังเสียสละนะแล้วก็ คว้าโอกาสดีๆในการทำความดีในบ้านของเรานะครับก็ขอให้ทุกๆคนที่มาทำความดีวันนี้เพื่อโรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์ของเราได้มีความสุขแล้วก็ได้อิ่มใจแล้วก็บ้านของเราเราต้องช่วยกันเป็นส่วนหนึ่งนะในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆนะครับ
กิจกรรมจิตอาสาเป็นกิจกรรมที่โรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์เนี่ยพยายามที่จะสนับสนุนให้เด็กของเราได้มีการทำ กิจกรรมต่างๆเพื่อประโยชน์ของสังคมและจริงๆที่ผ่านมาทุกปีโรงเรียนของเราก็ได้จัดกิจกรรมจิตอาสาให้กับเด็กนักเรียนได้ทำทั้งในโรงเรียนแล้วก็นอกโรงเรียนแต่เนื่องจากปีนี้เรื่องของโควิดทำให้เราสามารถที่จะจัดกิจกรรมเฉพาะในโรงเรียนได้เท่านั้นไม่สามารถที่จะพาพวกเขาออกไปทำกิจกรรมสู่สาธารณะได้วันนี้โรงเรียนของเราจึงจัดให้เด็กๆนั้นได้มีโอกาสได้ทำกิจกรรมจิตอาสาเพื่อโรงเรียนของเรานั่นก็คือการทาสีทางม้าลายหรือว่าทาสีในส่วนของที่เป็นระบบจราจรของโรงเรียนซึ่งเด็กๆก็สมัครมามีน้ำใจในการที่จะช่วยเหลือกิจกรรมจิตอาสาของโรงเรียนรวมทั้งท่านผู้ปกครองคณะครูแล้วก็มีศิษย์เก่าบางท่านที่จบไปแล้วก็มาช่วยในกิจกรรมนี้ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะครูพัชรการกิจจันทร์นะคะ วันนี้ได้มาทำงาน จิตอาสาทาสี ขาวแดงนะคะ ในโรงเรียนก็จะ เป็นกิจกรรมดีๆค่ะที่มีคุณครูแล้วก็มีนักเรียนนะมีผู้ปกครองมาร่วมมือร่วมใจกันนะคะ ในเรื่องของการทาสีค่ะเพื่อพัฒนาโรงเรียนของเรานะคะ ให้น่าอยู่สวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากนะคะ มาในฐานะศิษย์เก่าแล้วก็ผู้ปกครองอะค่ะ ได้กลับมาช่วยงานโรงเรียน แล้วก็ได้ร่วมกิจกรรมดีๆในการทาสีให้กับที่โรงเรียนค่ะ เอ่อรู้สึกภูมิใจมากค่ะ
ทางทางม้าลายค่ะ ทำอะไรที่เป็นแบบสามมิติ เริ่มจากแปะเทปตาเอ่อให้มันเป็นรูปที่เราจะ ระบาย
แล้วแล้วยังไงต่อ
แล้วก็ลงสีขาวก่อน มันเป็นสีที่อยู่บนสุด
อ๋อก็คือเอาสีขาวทาก่อนแล้วก็ทำเป็นรูปแบบนี้แล้วตอนนี้คือรอสีอะไรรอสีดำดำทาตรงไหนลูก
ใช่ ค่ะ ให้มันเป็นสี่เหลี่ยม
อ๋อเก็บขอบมันน่ะเหรออ๋อ
เตอร์นี่อะไรคะเนี่ย
อ๋อ นี่เป็นทางม้าลายมิติใหม่ค่ะ สามมิติ
โอ้
มองไม่ มองออกไหมคะว่าเป็นสามมิติ
มองออกว่าสีดำ สีเทา สีขาว โปรเจกต์นี้
อันนี้เป็นเด็กๆนะ ฝีมือเด็กๆนะคะเนี่ย
อ๋อ
ดูสิคะ โอ้โห สุดยอดไหม
หน้าดำคร่ำเครียด ดูตั้งใจ ไม่ ไม่ทราบว่า สามสี่ คนนี้เก่งศิลปะเปล่าคะ ไม่เหรอ จิตอาสาล้วนๆ เพิ่งมามีวิทยายุทธล้ำเลิศก็ที่นี่
ปีนี้ค่ะ ปีแรกใช่ไหมลูก ปีที่แล้วมา ฝีมือยอดเยี่ยมนะคะ
พออันนี้มีสามเพิ่มต่อไปก็เป็น <chuckles>
เป็นสี่ มันมีไหมคะสี่มิติอ่ะ
ได้ถ้าเราจะ เขาเรียกว่านวัตกรรมใหม่
อ๋อ นวัตกรรมใหม่สี่มิติ
สามมิติเพิ่มเป็นสี่มิติ
ยอดเยี่ยมนะคะ
ใช่ สวัสดีจบ